นะฮะอ่ะ
เขาก็รู้อยู่แล้วล่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่งานนะครับ Pananchita Celebrate with Brand Ambassador 2022
ขอเสียงปรบมือดั งๆเราก็เจอกับทุกท่านเป็นระยะนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่มาก
ถูกต้อง
เพราะว่าจะเป็นการเปิดตัว2พรีเซนเตอร์ของ เพอร์พีช ไฟเบอร์ ของเรานะคะ
โอ้โหต้องบอกว่าปังมากๆเลยนะครับทั้งสองท่านนี้นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่กันที่โรงแรมนะครับ
ใช่
ESC นะครับปาร์ครังสิตนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะงานเราก็ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะก็ต้องขอบคุณมากเป็นการร่วมมือกันระหว่างพี่เป๊กสัญชัยนะคะแล้วก็ป้าตือรวมถึงทีมของพี่ทายด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะฮะมา
ที่เนรมิตงานวันนี้ให้สวยได้ขนาดนี้ค่ะ
ถูกต้องอ่ะปรบมือให้กับทุกท่านที่เรานะจ๊ะ
ปรบมือแล้วก็ทุกท่านด้วยที่วันนี้แต่งตัวเต็มที่มากตั้งใจมาก
จริง
บางท่านนะพี่เอก
ยังไงฮะ
ชุดของบางท่านนะคะคือเราอยากจะ
<laughs>
เปลี่ยนแต่ว่าชุดเราก็โอเคแล้วล่ะแต่ก็คือว่าพอเห็นอย่างเช่นชุดของโค้ชของแต่ละท่านเนี่ย
โอ้โห ไม่ได้สิเพราะวันนี้คืองานใหญ่
คือ โอ้ ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปพบกับพรีเซนเตอร์ของเราทั้งสองท่าน
ค่ะ
ต้องพบกับแม่งานก่อน
แม่งานนี้ก็คือว่าตัดชุดนะคะให้กับแม่งานก็คือว่าพี่หน่อยแล้วพี่หน่อยก็ตัดชุดให้กับลูกสาวด้วยค่ะ
โอ้ ครับผมนะฮะตอนนี้ดูความพร้อมนิดนึงนะฮะ
อยู่ไหนเอ่ยคุณแม่
ดูความพร้อมนิดนึงนะฮะพวกเรา เธอเดี๋ยวเธอไลน์บอกฉันด้วยนะโค้ชเก๋ก็ได้
ส่งซีกให้ด้วยว่าคุณแม่พร้อมแล้วเราก็จะนำเข้าคุณแม่เลย
ใช่ตอนนี้ไฟ follow จับที่เรานะฮะเหมือนกับเรากำลังอังไฟอยู่นะฮะ
เดี๋ยวต่อไปไฟ follow จะไปจับที่คุณแม่เลยนะคะ
ถูกต้องนะฮะอ่ะน่าจะพร้อมแล้วนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับแม่ทัพของเรานะฮะคุณหน่อย Pananchita
เชิญค่ะ จ้าใช่แล้ว follow ก็จับที่คุณแม่ได้สวยงามค่ะ
ใช่นะฮะไฟด้านข้างสามารถสาดส่องได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะสาดได้เต็มที่อลังการได้เลยนะคะ คุณแม่ สวยสุดๆแล้วลูกสาวล่ะคะ อ้าวที่นอน ขอเสียงปรบมือให้กับพี่หน่อยด้วยค่ะ
เย้เอาละ แม่ทัพของเรานี่วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ เรารอคอยนะฮะ เรารอคอยนะครับเบอร์3จ้ะ
เปิดไมค์คุณแม่ด้วยค่ะไมค์ดังยังคะคุณแม่
ไม่เบอร์ 3จ้ะนี่โอเค
ฮัลโหลค่ะ
คุณหน่อยค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ คือตื่นเต้นเหมือนกันนะไม่ได้จัดงานใหญ่อย่างเงี้ยนานแล้วเนาะ
หัวใจเต้นแรงเลยเนาะ
หัวใจเต้นแรงนะคะ ขอให้หัวใจเต้นแป๊บหนึ่งค่อยกล่าวสวัสดี
แต่ว่าวันนี้เห็นทุกท่านมาอย่างนี้แล้วชื่นใจไหมคะพี่หน่อย
ชื่นใจมากค่ะพี่โอ๊ตแล้วก็งานก็สวยสวยไหมคะทุกคน
ชื่นใจไหมคะแล้วถ่าย
แล้วทุกคนก็แบบแต่งตัวสวยมาก
จริงเนี่ยต้องถ่ายภาพเก็บเอาไว้เยอะๆเลยแล้วก็ไปลงอย่างเช่นแบบโค้ชเก๋อย่างเงี้ยที่ชอบไลฟ์นะคะก็สามารถไลฟ์ได้ตั้งแต่ต้นงานจนถึงท้ายงาน โค้ชเก๋ค่ะ
ใช่ค่ะนะฮะ คุณหน่อย
คุณแม่
เชิญค่ะ
หายเหนื่อยยังไอ้คุณแม่คือพักก่อนแม่
เดี๋ยวนะ ตื่นเต้นนะพี่โอ๊ตเอาจริงๆตื่นเต้นนะคะก็สวัสดีนะคะครอบครัว Pananchita ทุกท่านนะคะวันนี้เราก็ประสบความสำเร็จกันอีก ก้าวหนึ่งแล้วแล้วก็เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยที่ได้คุณอั้มพัชราภาแล้วก็พี่เอศุภชัยมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Pananchita พี่เอพูดว่ายังไงรู้ไหมคะตอนถ่ายภาพกันพี่เอบอกว่ามีพี่เอเข้ามาอยู่ในครอบครัวแล้วนะลูกพันล้านมันน้อยไปเรามาช่วยทำให้หมื่นล้านไปด้วยกันค่ะ
ว้าว โอ้ยพี่เอ
พี่เอน่ารัก
ใช่น้ำตาจะไหล
โน
นะคะก็ยินดีกับทุกท่านที่เดินมากับเราจนถึงวันนี้วันที่พวกเราประสบความสำเร็จไปด้วยกันและสัญญาว่าจะประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ใช่แค่นี้ค่ะเพราะ Pananchita เกิดมาเพื่อจะสร้างรายได้ให้กับพวกเราทุกคนค่ะ
ใช่ปรบมือสิคะปรบมือค่ะพวกเรา เราจะต้องก้าวไปด้วยกันนะคะแบบนี้
ใช่ค่ะ
และตลอดไป
ใช่
ครับ
แล้วก็ต้องปังปังยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย
ค่ะ ใช่เลยก็เรามีพี่เอกพี่อ้นด้วยมีพี่เอกกับพี่อ้นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้พวกเราก็เลยมีวันนี้ไงคะขอบคุณนะค
โอ้
อีกแล้วอ่ะ
ะ
ยตายละ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> คุณคะมามิคุณธัญญาเรียกว่านักแสดงอาวุโสค่ะ
คุณคะ
ค่ะส่วนคุณเป๊กสัญชัยอยู่บนเครื่องบิน
บนเครื่องบินคุณธัญญา
ส่วนคุณธัญญากักตัวค่ะ
นะฮะ
กักตัวเบาๆค่ะแต่ว่า
แต่ก็ส่งใจมา
ใช
ในวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวคุณหน่อยยังอยู่บนเวทีกับเรานะครับต่อจากนี้ได้เวลาที่เราจะไปพบกับพรีเซนเตอร์ทั้งสองท่านแล้ว
่ อุ้ ย
คน
ตื่นเต้นไหมคะ
อุ้
ตื่นเต้นไหม
ย
ในขอเสียงคนตื่นเต้นหน่อยค่ะ เบามากพี่อ้นเบาไหม
โอ้เบาไป
เบ
ว่
อ่ะนี่คือตื่
า
า
นเต้นแล้วหรอตรงนี้ไม่มีเสียงเลยอะจ้า
อ่ะ
ใช่เราอยากส่งเสียงให้กับตัวแทนนะฮะที่ดูทางอยู่ทาง live streaming ทั่วประเทศนะฮะอ่ะขอเสียงหน่อย
ค่ะ <laughs>
ดังขึ้นจ้ะ
โอเค
ดีพร้อมนะฮะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ถ่ายภาพกันเลยเนาะ
อ่ะล่ะโอเค
เดี๋ยวเราถ่ายตั้งแต่ก็คือก็
ทุกคนเต็มกล้องเลย
ทุกคนเลยเตรียมเลยนะคะ
เดี๋ยวอีกประมาณ2 นาทีเขาก็จะไม่สนใจพวกเรา3 คนแล้ว
ใช่ค่ะ
เรา3 คนจะกลายเป็นอากาศ
ใช่แล้วเราก็ลงไปอยู่ในน้ำได้เลยข้างนอก
ครับ นะฮะตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พร้อมแล้วนะครับไฟ follow ไฟทุกอย่างนะฮะ
ยังไม่พร้อมค่ะคุณคะ
อ๋อยังนะคะ
ไฟ follow ไฟทุกอย่างนะฮะเตรียมนะฮะ
อยู่บน
อะไรนะคะพี่เออยู่บนรถเข็นอะไรนะคะ
ลีมูซีน
อ๋ อลิมูซีน
ลีมูซีน
อีฉันดูผิดตา
คุณโอน
แต่วันที่เราตอนจำได้ไหมวันที่เราไปถ่ายภาพกันน่ะโอ้โหพี่เอเป็นไงหุ่น
ไม่ใช่
โอ้
แบบโอ้โหเหลือ7
พี่เอ
ขีด
น้องหน่อย
ตัวเล็กมาก
น้องหน่อยน้องหน่อยพี่เอโอเคไหมนั้นโอเคไหม เอ
เดี๋ยวว่า
โอเค
น้องหน่อย
ผู้ติดตามพี่เอนั้น9คนนั้นผู้ติดตามคุณอ้ำนั้นคนเดียว
แต่ผู้ติดตามพี่เอนั้น
วัน 9ส่วนวันนี้วันที่ยิ่งใหญ่ผู้ติดตามพี่เอ
9
16 16 19
19อ้าว อ๋ออีก 3คือตามพี่อ้ำ
อ๋อเหรอคะ
เนี่ย
วันนี้ผู้ติดตามพี่เอเท่าไหร่นะคะ 19แล้วคุณ
19
19
พี่น้อง
อ้ำล่ะคะ
หนึ่งก็ยังเหมือนก็คือพี่ยุ้ยก็ท่านเดิมนะคะที่
1 คน
นะฮะ
ติดตาม
นะฮะนี่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะตื่นเต้นนะฮะ
คุณคะ อะไรอยู่ในกระเป๋าดิฉันคะ
เช็คความพร้อมนะฮะยังนะฮะ
ยังเขายังท่าเดิมอยู่ค่ะบอกพี่เออยู่บนรถเข็นเหมือนเดิม
ถ้ายังนะฮะหนึ่งบทเพลงสำหรับคุณอ้นค่ะ ต้นทัทยังแล้ว
นานแล้วพี่หลงพะวงมินายคุณคะงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ค่ะ ถ้าวงดนตรีทางด้านหลังขึ้นคุณนันทิดาแก้วบัวสายมาพิธีกรชายร้องได้เลยนะคะ
จะดีเหรอคะขอมือเธอหน่อยค่ะ
ขอมือเธอหน่อยค่ะคุณพี่ขอเชิญคุณพี่เริ่มขึ้นมาเลยได้เลยได้ไหมคะ
อยากจะจับมือกับเธอ
ได้ไหมคะ1 2 3เงียบ เงียบ
นักดนตรีค่ะ
นักดนตรี
ฟังเราอยู่ใช่ไหมคะ
ระหว่างเรารอเปิดตัวคุณอ้ำเราก็ฝากผลิตภัณฑ์เราสิพี่โอ๊ต
ฝาก ใกล้ๆแล้วนะฮะ
ใช่
มีอะไรบ้างนะฮะ
เราต้องฝาก
ฝากอะไรคะ
มีอะไรบ้างคะ
พูดอะไรได้มากน้อยแค่ไหนอะแม่
พูดได้หมดเลย
ก็คือเยลลี่อะเยลลี่ตัวเด็ดมากขอเล่าเรื่องเยลลี่ก่อนได้ไหมคะ
โอ้โห
ดีอ๋ออันนี้ขายของให้เรา
คุณแม่เราขายให้
โอเคโอเค
ไม่เธอ
เพราะ
โอเค
แล้วคนดูยอดวิวเป็นแสนเลยอะในคลิปนั้นน่ะ
เรารู้สึกจริง จริงงงมากคือวันนั้นนะคะวันที่ไปอุ้ยพูดแล้วขนลุกถึงศอกนี่มันคือเรื่องจริง
อะไร
คุณคะ
ก็คือวันนั้น
โฆษณาไม่ได้แล้วค่ะถึงเวลาแล้ว
ลงจากรถเข็นแล้ว
โอ้ยถึงเวลาแล้วค่ะ
จะขอพูดเรื่องเยลลี่นาทีหนึ่งได้ไหมก็คือกินเยลลี่เข้าไปแม่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าอะไรก็นึกว่าขนมว่างั้นเอากินกินว่าอยากกินขนมเย็นๆหวานๆว่างั้นเสร็จสับเข้าไปก็ขับรถกลับบ้านอาบน้ำแล้วก็ปกติเป็นคนขับถ่ายยากมากมากที่สุดมากจนอยากจะเปิดกระโปรงขึ้นมาให้ดูเสร็จปั๊บกลับถึงบ้าน5
ยังไง
ทุ่มก็โคกคลากเที่ยงคืนเอาไม่เป็นไรก็มันก็ปกติมันก็ไม่เคยแล้วแบบอือยากพูดถึงอือยาก
แล้วตีหนึ่ง
ปั๊บตีหนึ่งปั๊บตั้งแต่ตีหนึ่งปั๊บจนถึงตีสี่ปั๊บก็คือไม่ได้นอนก็คือ เสร็จสับลุงเอ ลุงเอแค่ซองแค่นี้เองลุงเอบอกแล้วลุงเอชงเพอร์พีชทุกคืนลุงเอบอกว่าเธอไปเบิกพี่หน่อยมาอีกสิเราจะได้รู้ว่าเยลลี่มันจะเป็นไงบ้าง
อันนี้ต้อง
เยลลี่พี่เอกจริงๆพลังช้างสารมวลสารคือ
ลดเนอะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเราทำมาเพื่อให้ฟรีด้วยถูกไหม
พี่หน่อยขายเถอะ
ฟรี ก็เดี๋ยวพอหมดล็อตฟรีเราก็ขายค่ะเราก็วางยา
เราพูดตรงๆ
จ้ะ
ครับ
เราก็วางยา
อ่ะตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะ
มา
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะไปพบกับพรีเซนเตอร์ของเราทั้งสองท่านนะฮะซุปตาเบอร์หนึ่งของประเทศและผู้จัดการอันดับหนึ่งของประเทศนะฮะคุณอั้มพัชราภาและคุณเอศุภชัย
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ อ๋อทุกคนถือโทรศัพท์ไงก็เลยไม่ได้ปรบมือดังๆเลยไง
มาแล้ว ทุกคนบนเวทีฮัลโหล ทางนี้
ทางนี้จ้าเธอ
เลี้ยวรถจ้ารถเลี้ยวขวามาแล้วค่ะ
ทุกคน
รถสีขาวนั้นรถคุณเอกกี้ค่ะ
ส่วนสีดำคันใหญ่รถฉันค่ะ
ใช่ค่ะ
เธอจ้า ไม่ต้องบอกรถจ้ะ
มาแล้วค่ะว้า
คุณ
ว เราไปรับมาจากเชียงรายเลยนะคะ อุ้ยไม่มีใครตลก <laughs> โอเคเขามาจากบ้านเขานั่นแหละค่ะ
ดูชุดเต็มรถมาเลยค่ะ
ว้าว โอ้โห คุณคะ คุณอ้ำเกิดปีเดียวกับดิฉันทำไมดิฉัน โอเคก็ตกฟ้าคนละเวลาละมั้งคะอุ้ยบังปะคะ คุณเหมือนงานแต่งงานของเขาสองคนค่ะ <laughs> ดูพี่เอสิคะอ๋อพี่เอจะอ๋ออุ้ย ชุดสวยทั้งสองท่านเลยค่ะ เข้างานมาแล้วนะคะ
กำลังเดินเข้ามาแล้วนะฮะ ทุกคน
ตื่นเต้นไหมทุกคน
พี่อ้ำก็ทักทายพี่ๆนักข่าวนะคะ
เสร็จจากงานนี้ต้องไปรวยกันมากๆนะโอเคไหม
โอเคไหมปังๆนะ <laughs> คุณคะ ว้าวพี่อ้ำรอพี่เอ
นี่
อ๋อเขาจะลีลาดกันก่อนตรงนั้นน่ะ หมุนกันนิดนึงให้ช่างภาพถ่ายภาพก่อน
มาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะกำลังจะเข้ามาแล้วนะอะไรจ๊ะ
พี่เอก เดี๋ยวพี่เอพี่อ้ำเขาเสร็จงานเราใส่สองชุดนี้ไปเดินเยาวราชกันเถอะ
ไปกินหูฉลามนะคะ
ให้พี่เอกใส่ชุดพี่อ้ำนะ
กำลังจะเข้ามาแล้วนะฮะทุกคน
มาแล้วทุกค
ด้านหลังเลยจ้า
นชาวเน็ตทุกค
ทุกคน
ทุกคน
น
ปรบมือต้อนรับหน่อยค่ะ
ปรบมือค่ะ
ขอเสียงต้อนรับคุณอ้ำพัชราภาคุณเอศุภชัย
ขอเสียงดังๆเลยนะคะ
สวัสดีครับพี่เอ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวยมากสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นการเดินทางที่ยาวนานมาก จะต้องเลี้ยวขวาเข้ามาก่อน
ในนี้ PCR ทุกคนค่ะ
นี่นะฮะวันนี้ทุกคนต้อง PCR ทุกคน
PCR ส่งแลบเลยค่ะ
ส่งแลบเลย
ส่งแลบแล้วก็ส่งเราแล้วถึงจะเข้างานได้
เขาปลอดภัยแต่เราปลอดภัยหรือเปล่าไม่รู้
ระวังพวกเราด้วย